วันนี้จะเป็นวันที่ผม ประกอบโมเดลแล้วมีความสุขมากที่สุดตั้งแต่ทำรายการลุงเติมตู้มา นี่คือตัวละครที่ผมชอบและรักมากที่สุด Boa Hancock แห่ง Tsume ครับ นี่จริงๆอ่ะไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะโบอาเนี่ยผมสั่ง
ครับ
pre-order ไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมของค่าย Last Sleep ตัวนั้นเนี่ยเกือบเกือบสี่หมื่นเหมือนกัน
อืม
นี่ก็เป็นโบอาอีกหนึ่งเวอร์ชั่นครับที่ราคาโหดนะครับผมราคาตอน pre เนี่ยไม่กี่บาทนะครับแต่ว่าพอออกมาจำนวนที่น้อยราคาก็ดีดขึ้นไปกล่องสวยมากนะครับจากค่าย Tsume Art นะครับก็ตามที่เราเคยรีวิวกันมาโดยตลอดเนาะเอ่อ Tsume เนี่ยมันจะออกแนวแบบมินิมอลหน่อยจะเป็นเอ่อโลโก้ของ Tsume นะครับผมแล้วก็เป็นสีทองแล้วลายกล่องเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจนี่ตรงนี้ดีกว่า เออเห็นปะ
อ๋อค่าหัว
อ่าใบลากค่าหัวนะครับน่าจะเป็นสมัยแบบโอ้โห
ครับ ก่อนเป็นเจ็ดเทพหรือเปล่า
นะครับน่าจะช่วงนั้นนะครับเพราะว่าแค่แปดสิบล้านเบลีเองมามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับแน่ตัวงานจะเป็นแบบนี้เลยใหม่เนาะเราได้มานะครับกล่องนี่คมกริบเลยนะครับแต่ว่ามือสองนะคุณผู้ชมแต่เขาน่าจะเก็บกันดีอะนะครับราคามันสูงตาม step นะครับก็จะมี นะครับใบ cer ตัวที่แปดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมจาก สองพันห้าร้อย ตัวทั่วโลกนี่ขนาดมันทำเยอะนะราคามันยังโหดเลยอะเฟิร์บ เดี๋ยวแกะโบข้างหน้าออกก่อนนะครับ Tsume นี่เขามีโบอย่างนี้ตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรเลยนะเออเป็นโบดำแสลงใจเลยนะครับ เชี่ยมตื่นเต้นว่ะเชี่ยมตื่นเต้นจริงนะ นี่คือรักแท้นะครับของลูฟี่นะครับ แต่ละคนก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นคู่จิ้นใช่ไหม
อ่าครับ
อ่าอยากให้คนนั้นคู่กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมลูฟี่ต้องคู่กับ Boa Hancock นะครับ
ผมก็คิดแบบนั้นนะ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมันไม่มีคำอื่น <laughs> ชั้นแรก เปิดเลย ฟึบอุ้ยแม่งเปิดมาเจองูเลยว่ะ ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย แม่งเก็บมาอย่างดีอ่ะโอ้ยเอาเลยละกัน ดูแขนเขา อืมนี่นี่นี่อยู่นี่แขนไก่เลยโอ้โหแล้วหินทำโคตรดี ดูดิ เฮ้ยหินทำดีนะคือทำดีแบบกว่าหลายรอบที่ทำมา Tsume ปกติผมจะไม่ค่อย happy กับหิน Tsume สักเท่าไหร่แต่ครั้งนี้คือชอบนะครับโดน เอาไงต่อดีวะ เฮียแม่งใหญ่หมดเลยคุณผู้ชม
มัน มีแต่ของใหญ่
งั้นเดี๋ยวเอาฐานออกเลยเฮ้ย น้ำสวย
อืม
อืม part น้ำสวยไปปลายนี่แอบขาย เจ เอ็ม อยู่เออเอออย่างนี้สิไม่ใช่น้ำมาแบบ อะไรก็ไม่รู้อย่างโซโลอย่างเงี้ยใช้เรื่องมาแล้ว
ยังกลม
อ่าสไตล์เขา นี่นะครับผมฐานก็สไตล์ Tsume เขาเลยนะครับ signature ใช้คำนี้ดีกว่า
อุ้ย
ไอ้โพมดูหน้ารักแรกพบ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเปิดมาแล้วมันหลุดเงี้ยอ้าว ผายละตำหนิ อืมจริงๆมันต้องอยู่อย่างนี้ครับแล้วมันหลุดเลย เห็นปะ
ครับ
อืมไม่เป็นไรไม่เลย
นี่น่าจะซ่อมได้ครับ
ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสมันเป็นรอยต่อผมพอดีไม่ซีเรียสเดี๋ยวผมติดกาวได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าสวยแค่นั้นเองนะครับมาพูดถึงหน้าดีกว่า
อืมน่าสวยมาก
คือรู้เลยอะว่าทำไมแบบแฮนค็อกไม่ค่อยออกมาคืออาจารย์โอดะน่าจะขี้เกียจวาดครับ
ครับ
ขออนุญาตเอางูออกก่อนครับ
อืม
สีคล้ายปลาคาร์ฟมากอู้แต่ผิวสัมผัสงูมันดีมากเลยจับขึ้นมาแบบคือเรซินมันสัมผัสดีมากเลยอธิบายไม่ถูกน่าจะเป็นตัว texture ของมันนะดีคนนี้ช่วยลื้อหน่อย
ครับ
แขนเขาเป็นไงบ้างสมบูรณ์มีนิ้วหายไหม
อืมมีหกนิ้วครับ
ตัวแฮนค็อกนี่ก็เป็นตัวละครที่มิติมีเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าภูมิหลังเขาเนี่ยเขาเหมือนเคยเป็น เป็นทาสปะเออ
เป็นเป็นทาสเป็นทาสมาก่อนอันนี้อะไร
โอ้นี่อะไรไม่รู้โอ้ตุ้มหู
อุ้ยต่างหู
นี่ต่างหูเขาแบบแยกมาเลยเออดีดีอย่างเงี้ยดี อืม
อืม
เขาเคยเป็นทาสมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนแบบแผ่นหลังเขาเนี่ยจะไม่ให้ใครเห็นเลย
เพราะว่ามีตาทาสอยู่
อืมตาทาสมันจะเป็นเหมือน
กีบเท้ามังกรฟ้า
อ๋อ ต่อไอ้โผงได้ความรู้ตลอดเลยเว้ย
ติดการ์ตูน
ใช่ติดการ์ตูนนี่ยังไม่มีหญิงสักทีนี่ก็ไปหาหญิงให้ติดการ์ตูนเหมือนกันนะโผนี่
ติดเกมมากกว่าดิผมอะ
ใครพี่เหรอ อ่ะทำไมทำไมถึงเขาทักมาจีบแล้วทำไมเราไม่อยากคุยกับเขา
เออ มันอ่ะเออมันอ่ะ ไม่ชอบเขาครับอืม
อ๋อเราก็ไม่เลยไม่อยากให้เขาเสียเวลากับเราด้วยแหละใช่ไหม
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
อ่ะต่อกันเลยคุณผู้ชมชั้นสองครับรู้ไหมผลปีศาจคืออะไร
ผมเมโลเมโลหรือเปล่า
ชื่อมันอะ เออเมโลเมโล
เออเมโลเมโล
คือมันจำเป็นไหมว่าคนที่จะโดนพลังเมโลเมโลเนี่ยคือต้องหลงเสน่ห์หรือว่าไม่จำเป็น
จำเป็นครับ
อืม
ใช่เรื่องนี้คือ confirm ได้เลย
ดูหินดิ
อืม
แม่งโอ้โห สุเมะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมราคามึงพุ่งเชี่ยดีมากเพราะไอ้ตัวนี้มันจะอยู่หน้างานเลยซึ่ง
อ๋อ
มันคือจุดขายเลยอะนะครับทำออกมาได้ดีครับอ่ะพูดถึงเรื่องผลปีศาจกันต่อผลเมโลเมโลเนี่ยนะครับคนที่จะโดนลำแสงเนี่ยก็คือต้องหลงเสน่ห์
ใช่
นี่น่าลูฟี่ถึงไม่โดนอะไรแม่งเอ้ยถ้ากูเป็นลูฟี่นะ มึงดูอย่างซันจิดิซันจินี่ยังไม่ได้โดนเลยเลยนะแค่เห็นปุ๊บไอ้เหี้ยกลายเป็นหินเลย
ยังไม่โดนไล่
<laughs> ลูฟี่ถูกส่งไปเกาะสตรี
อืม
ซันจิถูกส่งไปเกาะกระเทย <laughs> ไม่ได้เหยียดนะครับเอ่อมันตามการ์ตูนนะคุณผู้ชมนะก็คิดดูดิวิ่งหนีจนสำเร็จวิชา
<laughs> วิ่งหนีจนบินได้
<laughs> ไม่ขนาดนั้นเลยอ่ะสำเร็จวิชาไปเลยอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยจุดขาย หินจริงๆลงสีเนี่ยไม่ใช่เทาทื่อๆนะครับมีสลับเทาขาวเทาเข้มเทาอ่อน ดูดิ ดูฟันดิ
อืม
โอ้ดูฟันแม่งดิ
อืมอันนี้
ดูแล้วแบบ สุดยอดจริงนี่เป็นแขนครับ ตะเกียกตะกายทุ่มเท โอ้โห
เฮ้ยอันนี้อะไรครับ
ไม่เคยเห็นป้ายแบบนี้ของซึเมะหรอทำไมผมไม่เคยเห็นป้ายแบบนี้อ่ะ แป๊บนึงนะ ว้าว ซึเมะมีป้ายแบบนี้ด้วยหรอหรือใส่ไงอ่ะ อย่างนี้หรออุ้ยสวย
เฮ้ย
ดูดิ สวยเลยเนอะ
ครับ
เฮ้ย นี่สวยก็ เจ เอ็ม อีกนะ <laughs> สวยก็ เจ เอ็ม อีกนะอนุญาตครับค่อยๆลื้อกันออกมา ของเยอะครับชิ้นส่วนเยอะมากเนี่ย เขาแพ็คมาดีจังเลยอ่ะ หัวใจสีน่าจะเริ่มซีดแล้วนะครับ <laughs> มีสองชิ้นครับตัว part หัวใจหมดแล้วตรงนี้หมดที่เหลือก็จะเป็นตัวนะครับผมกับหัวงูแหละนะครับหัวงูนี่น่ากลัวครับเพราะดูลิ้นดิ
โอ้โห
มีโอกาสแตกได้สูงมากนะครับทำไม เขาไม่ห่อมาให้ดีๆหน่อยวะ น่ากลัวนะเนี่ยพูดถึงเรื่องงานกัน Boa Hancock เป็นตัวละครที่ไม่ว่าจะเป็นค่ายลิขสิทธิ์หรือค่าย custom ทำกันเยอะมากคือเยอะจริงๆอ่ะมีเป็น ห้าสิบหกสิบ งานเลยอ่ะไม่ว่าจะแนวแบบ street อย่างเงี้ยมาแต่งตัว street ก็มีหรือจะทำเป็นแนวสวยก็มีหรือจะทำเป็นแนวแบบ
อืม
cast off แบบไม่ใส่เสื้อผ้าเลยก็มี
อืม
เยอะมากเยอะมากแฮนค็อกแต่แบบบางงานก็ดีบางงานก็หน้าก็ไม่เหมือนแฮนค็อกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วแต่งานนะครับก็มีหลายเกรดครับมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นดูหน้างู
อืม
ฮึบ อึบนะครับให้เตะไปฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวเหลืองฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
อืม
มีทั้งหมดสิบเจ็ดชิ้นครับ Boa Hancock จาก Tsume Art เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ โอ้ตัวนี้น้ำหนักน่าจะได้อยู่นะ
ครับ
เพราะว่าฐานก็หนักเหมือนกันเอาเรื่องด้านล่างครับ Boa Hancock นะครับ น้ำทำสวยแล้วก็แกนทำขึ้นมาได้แบบดีอ่ะใหญ่ดีนะครับน่าจะรับน้ำหนักทั้งหมดแบบไม่มีปัญหาเราควรใส่ตัวเลยไหม เป็นตัวโบอาเลย
ก็ควรนะครับให้มันเป็นแบบว่า
ขึ้นมาก่อน
ใช่
อืม อืม
อืม
โอ้มีหน้าเรามาถึงมีเหล็กท่อนนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันรับน้ำหนักงานทั้งหมดเลยเหล็กถึงอันใหญ่แบบใหญ่ผิดปกติอ่ะคุณผู้ชมต่อเลยแต่ว่าหางงูเสียบนะครับอีกฝั่งหนึ่ง อึ๊บ โหเข้าเลย
อืม
โหแล้วเขาเลือกล็อกฉลาด
ครับ
ให้ดู ตรงนี้คุณผู้ชม เห็นป่ะมันเป็นล็อกพอดีเลยครับกับลายงู เออที่เขาเลือกฉลาดจังเลยว่ะ
แต่ตรงนี้แอบเห็นเยอะนะ
อืมเยอะใช่ใช่ตรงนี้รอยข้อต่อค่อนข้างชัดฝั่งนี้ แต่มันเป็นหลังงานไงอ๋อ
อ่ะ
อ่ะตรงนี้สนิทละ
อืมเออ
อืม
เรียนขึ้นเยอะเลย
อันนี้เนียนขึ้นเยอะเลยเมื่อกี้แบบเห็นเป็นรูโทษทีโหนี่งูเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับโหตัวพวกนี้ใส่เลยดีกว่าไหมเนี่ยโหดูตั้งงานนี่นี่มันยืนอยู่ไหนวะ
ไอ้โพกหัวเหรอครับ
ไอ้พวกหัวไอ้พวกหัว
โพกหัวยืนอยู่ริมซ้ายครับ
ฝั่ง ฝั่งซ้ายใช่ไหมก็คือฝั่งนี้
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้เลย อืมจะมีสลักลงพอดีเป๊ะเลยครับอู้ต่อง่ายนะเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้ชิ้นใหญ่
อืม ต่อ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 ไอตัวใหญ่ตัวนี้ไอตัวนี้อยู่ไหนตัวนี้
ๆไอ้เจ้าสองเขา
ไอสองเขาไอสองเขา
สองเขานอนหัวพาดงูอยู่ครับ
นอนหัวพาดงู ฟึบโอ้ยพอดิบพอดี เชี่ยรอยต่อข้างล่างดีมากสวย เริ่มใส่ขาเลยนะนี่ป่ะอย่างนี้หรอ
อืมไม่ไม่ชัวร์เลยครับเรื่องขา
อืมใช่ใส่เข้าเลยเหมือนแบบแตกไงเป็นหินไงเอออารมณ์ประมาณนั้นนะครับอันนี้น่าจะอันนี้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
มั่ว ใช่ไหมโพขายข้างหนึ่งพาดอยู่ไหน
ที่ป่าใส่คือแขนครับ
อ๋อนี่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ๋อนี่คือตัวแม่งระเบิดออกหมดเลยอะคือแข็งเป็นหินปุ๊บโบอาแม่งเตะ
เตะซ้ำอืม
อื ม เหมือนเขี้ยวจริงเลยแล้วขาล่ะควรจะอยู่ฝั่งนี้ไหมเพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีอยู่ไหนวะโพช่วยด้วยดิ
อืม ไม่ชัวร์ครับแต่ตรงนี้ไม่รู้นะ
นี่ปะ นี่ปะนี่ปะ
อืมเป็นไปได้ไหม
สอดเข้ามาโอ้โห
อืม
ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเตะแล้วในความรู้สึกผมนะ
ครับ
พอแข็งปุ๊บโบอาแม่งกระโดดกระทืบปึ้มแล้วทุกอย่างมันแตกโป๊ะ
อ๋อเพราะมันสามทิศเลย
ใช่คือมันกระจายหมดแหละแล้วน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้ไงคนนี้มันสุดยอด คนนี้มันสุดยอดจริงต้องเริ่มใส่ตัวโบอาได้แล้วนะครับ อือขออนุญาตจ้า โอ้แต่รอยตรงแขนแบบค่อนข้างไอ้นี่นิดนึง
อืมครับเห็นชัด
เออรอยรอยตรงตรงเนี้ย
อ่าอ่า
อืมค่อนข้างชัดครับพยายามโกงมันอยู่แป๊บนึงนะ
อันเนี้ยโกงสุดแล้ว
อันนี้โกงสุดแล้วให้มันเบี่ยงไปด้านหลังนะครับ
<laughs>
จริงเหรอท่านี้เลยเหรออ่าใช่ใช่ท่านี้เลย อืม
อืม
ต่อไปใส่ผมเดี๋ยวอันนี้ผมไปซ่อมนะอันนี้หลุดไม่เป็นไรเดี๋ยวติดกาวได้นะครับไม่ซีเรียส ดูด้านบนนี่เป็นเงานะครับไม่ใช่งอกนะครับอันนี้เงานะอารมณ์ประมาณเหมือนเงาจากด้านบนน่ะ อืม อืม
อืม
แต่รอยต่อนะรอยต่อค่อนข้างชัดในหลายจุดเนี่ยดูอย่างจุดเนี้ยก็ค่อนข้างชัดนะครับแต่ดูโดยรวมอะแม่งสวยมาต่อเลยอันนี้น่าจะตรงนี่
ใช่ครับ
ตรงตัวนะครับผมเห็นมันมีจุดตามตัวอยู่เนี่ย
อ๋อ
อืม ประมาณนี้นะครับติดเลยใส่ตุ้มหูหน่อยนะครับหูมันเป็นรูครับเป็นรูเจาะที่ตุ้มหูเล็กๆเล็กๆเลยคือเราต้องเอาเข็มเนี่ยทิ่มลงไป ขออนุญาตนะเธอ ตาก็ไม่ดีด้วยนะครับเธอ น่าจะเป็นทรงนี้ป่ะ อืม
อืม
น่าจะเป็นทรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันเบ้ออกนะครับอืมต่อไปครับผม
อ่า
หัวงู
โอ้
ได้ปะมุกนี้ หัวงู ไม่ฮะ โยนั่งเงียบเลย ยังไงอ่ะอึ๊บอย่างนี้เหรอแล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าครับที่
นี่ครับ
อืมฝั่งนี้
ทำนองคล้ายๆแบบนี้แหละครับ
แตมตะแดมตะดะแดมแตมตะแดมตะดะแดม ผู้หญิงที่สวยที่สุดในจักรวาลดาวล้านดวงเขาก็คือแม่กูเอง <laughs> ชอบตรงป้ายป้าย run number สวยมาก สวยจริงๆนุ้ยอ่ะไปดูภาพ insert ครับ น่าเสียดายนะครับในหลายๆจุดใช้คำว่าหลายๆจุดเลยพอเรามานั่งเพ่งกันจริงๆเนี่ยนะครับตัวนี้มีจุดที่เราควรพูดถึงแล้วก็ตำหนิเยอะ
ใช่ครับ
นะครับผมเสียดายมากนะครับผมอย่างที่บอกครับตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนี่คือตัวที่ผมรอประกอบมากที่สุดผมแค่รอจังหวะให้มันดีจริงๆอ่ะถึงจะประกอบนะครับแล้วมันออกมาค่อนข้างผิดหวังในหลายๆส่วนยกตัวอย่างแบบที่เห็นได้อย่างชัดๆเลยคือรอยต่อ รอยต่อตัวนี้เนี่ยน่าเสียดายมากนะครับผมในส่วนของแขนในส่วนของคอนะครับแล้วก็สีที่แบบ อืมน่าเสียดายนะครับเนี่ยสีกะโหลกงูเนี่ยคือแบบ
อืม
ไม่ได้เลยอ่ะไม่ใช่ว่าผมจะชมทุก อี พี นะอะไรที่มันสวยผมก็จะบอกว่าเอ้ยมันสวยเหมือนโคโคไดอ่ะอันนั้นคือเซอร์ไพรส์แต่ตัวเนี้ยเซอร์ไพรส์มากเหมือนกันเพราะที่ตัวที่คิดไว้เยอะส่วนที่ดีของงานไม่ใช่ตัวของโบอา
ครับ
กลายเป็นเนี่ย
อืม
ดีจริงๆจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติซึเมะจะไปต่อยอดพวกนี้นะไปทำตัวปิก้าขายสบายเลยคือถ้าทำปิก้าขายแบบเป็นงานหินนะผมบอกเลยสบาย
อืม
ตัวนี้ ผมผิดหวังนี่ถ้าไม่มีกล้องอยู่กูยืนร้องไห้เลยเนี่ย คือมันผิดหวังจริงครับ skin tone งูสวยแต่รอยต่อค่อนข้างชัดเนี่ยโบอามองมุมนี้คือเห็นรอยต่อที่แบบ
ใช่
ชัดเลยอ่ะ
ซึ่งเสียดายมากครับ
เสียดายน่าน่าเสียดายจริงๆครับน่าเสียดายโทนสีของตัวละครโทนสีของตัวงูเนี่ยเราเข้าใจแหละว่าเป็นสไตล์ของซึเมะเลยนะครับเขาจะมีโทนสีประมาณนี้นะครับเป็นแนวแอนิเมชันชายกระโปรงของโบอา
ครับ อืม
ก็ไม่ค่อยดีนะครับในความรู้สึกผมแต่ลายของกระโปรงคม
ครับ
อ่าสไตล์เขาเลยลายคมนะครับแต่ตรงนี้แบบ นะ ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่น้ำสวยครับจุดดีคือน้ำน้ำทำดีจริงๆมาพูดถึงคะแนนกันนะครับผมความชื่นชอบในตัวละคร Boa Hancock ผมสิบล้าน สิบล้านแบบไม่มีไม่มีอะไรมาชนะตัวละครนี้ได้ผมชอบตรงที่เนื้อเรื่องมันพยายามจะบอกเราว่าเป็นทาส
อ่า อ่าใช่ครับ
นะครับแล้วจังหวะที่ลูฟี่กระโดดไปทับ
อ่า
น้องเขาใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่าน้องเขาติดไฟตรงเสื้อนะครับแล้วลูฟี่กระโดดไปแล้วบอกว่าเธอไม่อยากให้ใครเห็นรอยรอยนี้ไม่ใช่หรออะไรเงี้ย
ใช่เสื้อขาด ใช่ครับ
แล้วโบอามองลูฟี่เปลี่ยนไป
อืม
โหนั่นคือแบบในการ์ตูนผมโคตรประทับใจอ่ะนี่คือตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้พูดถึงเรื่องผลปีศาจของนางเลยด้วยโอเคนางมีเสน่ห์สวยอ่ะคือเดินไปที่ไหนอ่ะโอ้โหคนแม่งสลบอ่ะมันสวยจริงๆผมยืนอยู่ตรงหน้ามันตรงเนี้ยมันก็สวยจริงๆนี่คือหน้าของ Boa Hancock เลยนะใช่จริงๆนี่คือ Boa Hancock จริงงานหลายงานผมเห็น บางคนก็เอาไป adapt ผูกมัดไม่ได้ Boa Hancock ต้องไว้ผมยาวอย่างนี้
อืม
นะแต่เสียดายหลายจุดครับคะแนนความชื่นชอบตัวละครอย่างที่บอกครับสิบ สิบคะแนนเลยพวกเนี้ย
เก้าจุดห้าแล้วกันครับ
ทำไมอ่ะเป็นเพราะอะไร
ศูนย์จุดห้าคือเอาแต่ใจไปหน่อย
อ๋อที่มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมึงลองหน้าอย่างนี้ดิเป็นกูกูเอาแต่ใจจริงๆได้อย่างนี้ใครจะกล้าขัดสิบเต็มสิบครับความชื่นชอบในตัวละครนะครับมาพูดถึงงานดีไซน์งานดีไซน์ตัวนี้งานเก่า
อ่าครับ
ปี สองพันสิบเก้า ตอนเปิด pre นะครับผมไม่รู้ว่างานออกมาปีไหนซึเมะมันทำงานช้าน่าจะแบบออก
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยซ้ำแต่ด้วยเทคโนโลยียุคนั้นกับงานสเกลประมาณนี้ถือว่าดีเพราะฉะนั้นตัวนี้งานดีไซน์งูฉลาดลัดมันเลี้ยวมาแล้วมันก็ครอบงานทุกอย่างไว้หมดเลยคือมันดีตรงนี้แหละแล้วท่าโพสของโบอาคือดี
อืม อืม
ผมพยายามทำตามอยู่ <laughs> ดีไซน์ดีอ่ะอืมดีไซน์เขาทำมาดีจริงๆน้ำที่ไม่ได้ดูเยอะดูระเบิดจนเกินไปจนแบบแย่งซีนของโบอามีแค่กระเด็นให้เราได้เห็นมีฟองด้านปลายๆน้ำให้เราได้เห็นนะครับจุดที่มันแตกหักจริงๆที่ผมชอบจริงๆนะเว้ยงานหินแม่งอ่ะ
อืม
นี่ผมพูดอีกสิบรอบนะดูฟันแม่งคมแบบ เหมือนแบบเขาแบบกระโดดลงมาแล้วทิ่มลงมาแล้วทุกอย่างแตกเนี่ยงานดีไซน์ครับ แปดคะแนน สำหรับผม พูดดีๆ พูดดีๆง้างหมัดแล้วเนี่ย <laughs> ผมชอบไหมอ่ะงานดีไซน์
ชอบครับแต่ว่าผมผมแค่งงเฉยๆว่าทำไมมันอยู่กลางน้ำอืม
อ๋อ เออมันดูแบบไม่นี่ใช่ไหมเพราะว่าตอนที่อยู่มารีนฟอร์ดมันเป็นน้ำแข็งนี่
ใช่คือ ใช่มันเป็นน้ำแข็งใช่
อืมอืมอืม
ผม ผมเลยให้เจ็ดแล้วกันครับ
อ่าดูจินตนาการไปหน่อยเออแล้วมากินผลปีศาจไปยืนกลางน้ำได้ไง
อ่าครับ อืม
อ๋อ
อ๋อหรืองูหรือหรืองูมัน
อะไร
มันเลื้อยอยู่กลางน้ำไหมครับนี่ไงงูมันเลื้อยอยู่กลางน้ำเออเป็นไปได้ไหม
อ๋อ นี่เหรอ ไม่ได้เลย
อืมงั้นเจ็ด <laughs> เจ็ด
เอามาพูดถึงเรื่องคะแนน detail ครับผม เสียดายหลายจุดย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องฐานเราไม่พูดกันอยู่แล้วเราเล่นงาน Tsume เราต้องยอมรับแล้วก็เข้าใจมันว่าเนี่ยคือ signature ของเขานะตัวละครหินสวย
อืม
สีงูพอใช้ แต่ลิ้นงูเนี่ยแต่ผมเคยเห็นงานงูที่ละเอียดมากกว่านี้น้ำลายแบบน้ำลายงูงูแม่งเยิ้มออกมาผมเลยมองงานงูนี้ว่างานประถมอะ
ครับ
ตัวหน้างูตัวอะไรอย่างเงี้ยงานไม่ได้ดีมากมายไม่ว่าจะตรงผมตรงอะไรก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดีอ่ะเออตรงตรงงูไม่ได้ดีแล้วมาเจอหัวกะโหลกโอ้โหบรรลัยเลยครับหัวกะโหลกนี่เชี่ยมากๆเลยนะเนี่ย
อืม อ่า จริงครับ จริงจริง <laughs> จริง
อ่ะขึ้นมาบนตัวครับผมถ้าเราแยก แยกไม่ได้อ่ะ รอยรอยรอยต่อมันดึงสายตาให้เรามองครับ
อืม ใช่ครับ
เออแต่ว่าพวกรูปลักษณ์
อืม
ท่าโพสอ่ะมันดีมันดีอยู่แล้วนะครับหน้าดีครับโบอาหน้าดีมากผมดีผมเนี่ยรายละเอียดมันไม่ใช่แค่ผมนะมันจะมีปลายขาวๆติดมาเหมือนอารมณ์ประมาณแรงลมอ่ะ
อืม ครับ
เหมือนเวลาสะบัดผมแล้วแบบแรงลม
อ่า
การผิวไหวของผมอะไรอย่างเงี้ยแสงเงาต่างๆมีให้เห็น detail ครับจากผมงูเนี่ยแม่งพาดึงคะแนน โบอาจะฉุดขึ้นงูดึงลงไอ้เหี้ย หก
ให้ห้าครับไม่ไหวจริง
เจ็บ คือตอนเปิดออกมาจากกล่องอะว้าวนะแต่พอมาประกอบรวมๆแล้วมันเห็นไปหมดเลยน่าเสียดายครับแต่เป็นงานที่น่าเก็บนะเพราะราคาขึ้นชิบหายไวป่วงเลยครับตัวนี้เปิด
ใช่
pre-order สามสิบสอง ตอนนี้ราคา สี่ห้า สี่เจ็ด
โอ้
มือหนึ่งห้าหมื่น ผมได้มาในราคาสามสิบเจ็ดนะครับก็ได้แพงกว่า pre นิดหน่อย
ครับ
นะครับแต่มันมือสองเนอะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันหลุดที่ผมหรือว่ามันเป็นตำหนิตั้งแต่มาแล้วตรงผมอะไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสนะจุดเล็กๆอะผมไม่มายเลยอะไรที่ผมพอจะซ่อมได้ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถือว่าผมซวยเองเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันกับราคาที่เปิด pre นะครับผม สามหมื่นสองพัน นะครับลองพูดคุยกันอ่ะ วันนี้ขอบคุณมากครับชื่นชอบไงก็ฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเสียดาย